ขอโทษขอโทษครับขอโทษ แม่หนูขอโทษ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 
ทำไมตอนนี้กล้าเรียกพี่ว่าแม่อะ
ไม่ใช่หนูขอโทษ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 
ทำไมก่อนหน้านี้บอกไม่สนิทอะ
หนูขอโทษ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  ขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ หนูขอโทษหนูขอโทษ หนูขอโทษ ไม่อยากทุกข์แล้วอ่ะ
ทำไมต้องทำให้พี่เสียหายขนาดนี้อะ
แม่ก็ไม่อยากทุกข์แล้ว ไม่อยาก แค่นี้หนูก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วมันไง
ถ้ากูไม่รับดอกไม้วันนี้แม่งกูหมาเลยใช่ปะ
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วแม่จะไม่รับมีค่าเท่ากันไม่เกี่ยวเลย
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
หนูไม่ได้มาขอให้แม่อภัยให้หนูมาขอขมาในสิ่งที่หนูทำพลาด แม่ก็รู้
เนี่ย
ว่าหนูเจ็บเหมือนกัน
ที่ตอนนี้แม่งกล้าเรียกกูว่าแม่อะ ก่อนหน้านี้แม่งบอกไม่สนิทอะ
รถมา
รู้